คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์ หากท่านใดมีความประสงค์ที่จะดูหนังเต็ม ก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลย ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ เด็กและสตรีมีครรภ์หรือคนชราที่มีอาการทางหัวใจ ควรอยู่ในการดูแลของแพทย์ ผู้ชมที่อยู่คนเดียวอย่างอ้างว้าง แนะนำให้หาหมอนข้างมากอดไว้ คนที่มีคู่กรุณากอดแฟนของคุณไว้ให้แน่นๆ ขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังกันอย่างเป็นสุข ขอบคุณครับ
เกมท้าวิญญาณ ภาพเปิดมาที่ห้องห้องหนึ่งซึ่งกำลังมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งทำร้ายแกมบังคับให้หญิงสาวอ่านอักขระที่ปรากฏอยู่ในรูปภาพที่เขายื่นให้เธอดู และพอหญิงสาวที่ถูกบังคับนั้นไม่มีทางเลือกเนื่องจากเธอนั้นเป็นห่วงลูกสาวที่ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่เธอจึงจำเป็นจะต้องอ่านตามคำสั่งของคนกลุ่มนี้ และในขณะที่เธออ่านอยู่นั้นก็ได้ปรากฏแสงที่เรืองออกมาจากตัวอักขระอย่างน่าอัศจรรย์แล้วกลุ่มคนเหล่านั้นก็ได้ดึงเอากริดเล่มหนึ่งออกมาจากปากของชายคนหนึ่งที่นอนอยู่ พอหญิงสาวได้อ่านอักขระทั้งหมดจบลงเธอก็ได้สลบไปส่วนลูกสาวของเธอนั้นก็ได้รับความช่วยเหลือจากตำรวจที่เข้ามาช่วยได้อย่างทันท่วงทีก่อนที่ภาพนั้นจะถูกตัดไป เปิดมาที่หญิงสาวคนหนึ่งที่เพิ่งสะดุ้งตื่นขึ้นมาเธอมีชื่อว่าลินดาลินดานั้นเป็นคนขยันแต่สถานะการเงินของครอบครัวของเธอนั้นไม่ค่อยจะสู้ดีนัก ในวันนี้เธอก็มาทำงานพาร์ทไทม์หลังเลิกเรียนเช่นเคย ซึ่งขณะที่เธอกำลังจัดของในร้านอยู่นั้นก็ได้มีรุ่นพี่ที่โรงเรียนคนหนึ่งเดินเข้ามาชวนเธอคุยซึ่งรุ่นพี่คนนั้นมีชื่อว่าอีริกและท่าทางของลินดานั้นก็ดูเหมือนจะเขินอายเวลาคุยกับอีริกจนทำตัวไม่ถูกพออีริกเห็นดังนั้นก็จึงขอตัวไปข้างนอกเพื่อไปหาเพื่อนๆซึ่งเพื่อนๆของอีริกก็ประกอบด้วยเบน เจสสิก้า ดีแอน และอเล็กซ์ ทั้งหมดนี้กำลังคุยถึงเรื่องการไลฟ์สดเพื่อเพิ่มยอดผู้ติดตามให้กับโซเชียลของตัวเองโดยทุกคนนั้นปรึกษากันแล้วว่าอยากจะเข้าไปไลฟ์สดในตอนกลางคืนที่ตึกร้างแห่งหนึ่งแต่ที่นั่นมีรปภ.คุมอยู่และห้ามให้คนภายนอกเข้าไป จากนั้นเบนจึงได้เข้าไปขอความช่วยเหลือจากลินดาเพราะพวกเขานั้นอยากให้ลินดาไปด้วยเพราะเห็นว่าเธอนั้นสนิทกับรปภ.ของที่นั่นซึ่งก็น่าจะสะดวกต่อการขออนุญาตเข้าไปนั่นเอง แต่ลินดาเธอก็ไม่อยากจะลางานและไม่อยากจะมีปัญหากับทางหัวหน้างานอีกแล้วเธอจึงได้ปฏิเสธเบนไป แต่แล้วเจสก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับยื่นต่างหูเพชรให้กับลินดาและได้บอกกับลินดาว่าเธอจะให้ต่างหูเพชรนั้นเป็นหลักประกันและหลังจากกลับจากตึกร้างนั้นมาแล้วเธอก็จะโอนเงินให้กับลินดาในทันที พอลินดาได้ฟังแบบนั้นเธอก็ได้ตอบตกลงแล้วทั้งหมดก็ได้ออกเดินทางไปยังตึกร้างคืนนั้นในทันที จากนั้นลินดาก็ได้เข้าไปคุยกับรปภให้และแล้วทางก็ได้สะดวกตามที่พวกเขาคิดเอาไว้ ซึ่งในตอนนี้ทุกคนก็ได้เข้ามาอยู่ในตึกร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจสที่ในตอนนี้ก็ได้ทำการไลฟ์สดไปด้วยแล้วจู่ๆเธอก็พบว่าเพื่อนๆของเธอนั้นได้หายไปซึ่งในตอนนี้เธอก็อยู่กับอีริกเพียงสองคนเท่านั้น เจสได้ตะโกนเรียกชื่อเพื่อนๆแต่ก็ไม่มีใครตอบกลับมาแต่ทันใดนั้นเองอีริกและเจสก็ได้สังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างที่กำลังตามพวกเขามาแล้วทั้งสองจึงรีบวิ่งหนีลงบันไดไปแต่เจสก็ยังไม่เลิกที่จะไลฟ์สดเธอกับอีริกวิ่งลงบันไดมาชนกับลินดาแล้วทั้งหมดก็ได้ล้มลงไปจึงทำให้จอไลฟ์สดของเจสนั้นดับไปในทันที หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ได้ปรากฏตัวออกมาซึ่งสรุปแล้วบางอย่างที่เจสและอีริกเห็นนั้นก็คือเพื่อนๆของเขาเองที่แกล้งปลอมตัวใส่ชุดขาวมาหลอกเพื่อสร้างสถานการณ์แต่ก็เพื่อเพิ่มยอดคนดูในการไลฟ์สดเพียงเท่านั้น และด้วยความอยากรู้อยากลองเมื่อทุกคนเหลือบไปเห็นทางเดินที่ถูกปิดกั้นเอาไว้โดยเทปของตำรวจซึ่งนั่นก็เป็นสัญลักษณ์ห้ามเข้าแต่พวกเขาได้อยากจะเข้าไปสำรวจและทำการไลฟ์สดในนั้นแต่ลินดาก็เป็นคนเดียวที่แย้งว่ารปภไม่ให้พวกเขานั้นเข้าไปแต่ก็ไม่มีใครฟังเธอเลย จากนั้นทุกคนก็ได้เดินเข้าไปในที่ห้ามเข้าในทันที และเมื่อทุกคนเข้ามาแล้วพวกเขาก็ได้พบกับห้องห้องหนึ่งที่ได้มีเทปปิดไว้อยู่ห้องเดียว ฝั่งเจสที่เห็นว่าเริ่มมีสัญญาณโทรศัพท์แล้วเธอจึงได้ทำการไลฟ์สดขึ้นอีกครั้ง แต่อีริกก็เริ่มเห็นว่ามันไม่ค่อยจะโอเคแล้วเพราะถึงขนาดติดเทปไว้ที่ห้องห้องเดียวเราก็ไม่ควรที่จะฝ่าฝืนเข้าไป แต่อเล็กซ์ที่เป็นคนเลือดร้อนซึ่งเขาก็ไม่ได้สนใจในคำเตือนของเพื่อนหรือใครทั้งนั้นแล้วก็เดินไปหยิบขวานมาเพื่อที่จะพังประตูเข้าไปแต่ก็ยังดีที่เพื่อนๆได้ห้ามเอาไว้ก่อนและบอกว่าก็แค่หมุนลูกบิดเข้าไปก็เพียงพอแล้ว แล้วลูกบิดก็ได้ถูกเปิดออกอย่างง่ายดาย พอทุกคนได้เข้ามาในห้องแล้วพวกเขาก็ต้องตกใจเพราะจู่ๆไฟโคมในห้องนั้นก็ได้เปิดขึ้นมาเอง และพอมีแสงไฟทุกคนก็มองเห็นกระดาษที่กระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นห้อง ฝั่งอเล็กไม่เห็นว่าจะมีอะไรน่าสนใจก็เลยเดินไปเตะกระดาษเหล่านั้นออกแต่แล้วทุกคนก็ต้องตะลึงกับภาพที่ได้เห็นตรงหน้าเพราะว่าตรงพื้นห้องนั้นปรากฏภาพสัญลักษณ์ที่มีขนาดใหญ่ซึ่งมันคล้ายกับงู ส่วนเจสที่กำลังหาสัญญาณโทรศัพท์อยู่ก็ต้องตกใจเพราะอเล็กนั้นได้แกล้งโยนคราบงูมาใส่เธอ พออีริกเห็นดังนั้นเขาก็เริ่มเกิดความระแวงขึ้นเขาจึงได้บอกกับเพื่อนทุกคนว่าให้ระวังตัวเอาไว้เพราะถ้าหากพวกเราเจอคราบงูในห้องนี้ก็แสดงว่าที่นี่นั้นเคยมีงูมาก่อน จากนั้นทุกคนก็ได้พบกับรอยกระเบื้องที่แตกเป็นรูทำให้พวกเขาเกิดความสงสัยอเล็กซ์ที่กล้าและบ้าบินก็เลยยื่นมือลงไปก็พบกับสิ่งของบางสิ่งบางอย่างติดมือขึ้นมา ซึ่งนั่นก็คือรูปภาพภาพหนึ่งที่คล้ายกับที่หญิงสาวได้ถูกบังคับให้อ่านตอนต้นเรื่อง ดีแอนที่เห็นว่ารูปภาพนี้มันมีลักษณะคล้ายกับสัญลักษณ์ที่อยู่บนพื้นห้องเธอจึงได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดถ่ายรูปแต่ในทันใดนั้นเองเมื่อแสงแฟลชของดีแอนตกกระทบลงไปบนภาพก็ได้เกิดอักขระเรืองแสงขึ้นมาแต่ก็มีเพียงลินดาที่มองเห็นเพียงคนเดียว สักพักลินดาที่เริ่มมีอาการปวดหัวและได้เกิดภาพซ้อนขึ้น พออีริกเห็นดังนั้นก็เริ่มที่อยากจะพาเพื่อนๆออกไปจากที่นั่น แต่ทว่าด้วยความสงสัยลินดาจึงได้อ่านตามอักขระเรืองแสงที่เธอนั้นมองเห็นเพียงคนเดียว และพอเธออ่านจบทุกคนก็ต่างตื่นตระหนกเพราะได้มีตั๊กแตนจำนวนมากบินมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ซึ่งมันบินพุ่งมาชนกระจกจนมีเลือดสีเขียวที่ไหลเปื้อนกระจกเต็มไปหมดแถมไฟในห้องก็เกิดอาการติดติดดับๆและมีลมพายุพัดเข้ามาในห้องอย่างรุนแรง แล้วทุกคนก็เริ่มเกิดความกลัวขึ้นมาจึงได้เดินมารวมตัวกันอยู่ที่กลางห้องซึ่งณตอนนี้พวกเขาทั้งหมดก็กำลังยืนอยู่บนสัญลักษณ์งูโดยที่ไม่มีใครสังเกต แล้วทันใดนั้นสัญลักษณ์งูก็ได้เรืองแสงขึ้นก่อนที่มันจะถูกเปิดออกทำให้ในตอนนี้ทุกคนได้ตกลงไปอย่างเบื้องล่างของบ่อน้ำ แต่ทว่าลินดาที่ได้โผล่ขึ้นมากลับพบว่าบ่อน้ำบ่อนั้นเป็นบ่อน้ำที่อยู่กลางป่า แล้วเธอก็ได้ขึ้นมาด้วยความมึนงงและพบว่าไม่มีเพื่อนๆคนไหนขึ้นตามเธอมาเลย จากนั้นภาพก็ได้ตัดมายังตึกร้างที่เพื่อนๆทุกคนได้ขึ้นมาจากบ่อน้ำแต่เหลือเพียงลินดากับเจสที่ยังคงไม่ขึ้นมาสักที และด้วยความเป็นห่วงเพื่อนอีริกจึงตัดสินใจกระโดดลงไปในบ่อน้ำอีกครั้งแต่เขาก็พบกับความว่างเปล่าและพออากาศจะหมดอีริกจึงต้องขึ้นมาจากน้ำด้วยความอ่อนแรง แล้วหลังจากที่อีริกขึ้นมาทุกคนก็ต้องตกใจเพราะในบ่อน้ำนั้นได้เกิดปรากฏการณ์น้ำวนขึ้น พอคนที่เหลือทำอะไรไม่ถูกพวกเขาจึงได้ลงไปเรียกรปภและบอกว่าลินดาและเจสนั้นจมน้ำไป พอรปภได้ยินดังนั้นเขาก็รู้สึกไม่เชื่อว่าในตึกร้างแบบนี้จะมีบ่อน้ำลึกขนาดนั้นอยู่ได้ยังไง และด้วยความที่ไม่อยากให้เรื่องนี้ถึงตำรวจเพราะกลัวว่าความซวยจะมาถึงตัวเองรปภจึงได้ขึ้นไปดูสถานที่เกิดเหตุเอง และในฝั่งของลินดาเมื่อเธอไม่พบเพื่อนๆที่ตามขึ้นมาจากบ่อน้ำเธอก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปในป่าเรื่อยๆแล้วเธอก็ได้เจอเข้ากับสุสานแห่งหนึ่งที่อยู่ดีๆผีโพคองก็ได้ฟื้นขึ้นมาอีกทั้งมันก็ยังจะเข้าทำร้ายเธอ ลินดาจึงพยายามเอาตัวรอดทุกวิถีทางแล้วเธอก็พบว่าแสงแฟลชของโทรศัพท์นั้นมันสามารถใช้เป็นอาวุธที่ใช้ต่อกรกับผีโพคองหรือปีศาจร้ายได้ จากนั้นเธอก็รีบวิ่งหนีจนกระทั่งได้มาพบกับบ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่กลางป่า และเมื่อเธอได้เปิดประตูเข้าไปยังด้านในเธอก็ได้เจอเข้ากับบัลลังก์และภาพหญิงสาวคนหนึ่ง จากนั้นเธอก็ได้เดินไปยังอีกห้องเธอสังเกตเห็นตุ๊กตาที่ตกอยู่บนพื้นเธอจึงได้ก้มเก็บมันขึ้นมาและได้นำไปแขวนไว้ตรงที่มีตุ๊กตาหลายตัวอยู่ แต่แล้วสายตาของลินดาก็ได้เหลือบไปเห็นหญิงสาวสองคนที่อยู่ในบ้านหลังนั้น และด้วยสัญชาตญาณของเธอจึงทำให้เธอนั้นรีบหาที่หลบก่อน หญิงสาวคนหนึ่งเป็นคนที่เธอไม่รู้จักแต่หญิงสาวอีกคนหนึ่งนั้นก็คือเจสเพื่อนของเธอนั่นเอง เจสที่ไม่มีสติถูกหญิงสาวปริศนานำชุดแดงมาเปลี่ยนใส่ให้และพอเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยหญิงปริศนาก็ได้เหลือบมาเห็นลินดาที่กำลังแอบมองเธออยู่พอลินดารู้ตัวเธอจึงรีบหลบไปในทันที และพอลินดาเริ่มมองไปอีกครั้งหญิงปริศนาคนนั้นก็ไม่อยู่แล้วลินดาจึงได้รีบเข้าไปปลุกเจสให้ฟื้นคืนสติกลับมา แต่พอเจสเริ่มมีสติทั้งสองก็พยายามที่จะหาทางออกไปจากบ้านหลังนั้น แต่แล้วหญิงปริศนาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งโดยการไต่ลงมาจากเพดานและเข้ามาทำร้ายเจสจนเธอนั้นกระเด็นออกไป จากนั้นมันก็ได้เข้าทำร้ายลินดาต่อแล้วหญิงปริศนาก็ได้ถามว่าลินดานั้นมาทำอะไรที่นี่และพยายามจะเข้าทำร้ายลินดาด้วยกริช แต่ลินดานั้นก็พยายามที่จะเอาตัวรอดอย่างสุดกำลังด้วยแสงแฟลชจากมือถือที่เธอมี แล้วภาพก็ได้ตัดกลับมาที่รปภที่ขึ้นมาดูบนตึกร้างณห้องที่เกิดเหตุ ทุกคนนั้นต่างเป็นกังวลอย่างมากดีแอนที่เกิดความสงสัยขึ้นมาเธอจึงได้นำรูปภาพและร้อยเรียงเรื่องราวทั้งหมดก็พบว่าสรุปแล้วบ่อน้ำแห่งนี้เป็นประตูมิติที่จะเชื่อมไปยังอีกมิติหนึ่งได้และจากรูปก็จะเห็นว่าในภาพปรากฏทหารหรือกลุ่มคนจำนวนหนึ่งที่ล้อมหญิงสาวชุดแดงอยู่และกลุ่มคนจำนวนนั้นก็ได้เสียชีวิตทั้งหมดซึ่งมีเพียงชายคนหนึ่งที่รอดชีวิตมาได้ ก่อนที่ภาพนั้นจะตัดกลับไปที่ฝ้าของลินดา ซึ่งในตอนนี้ลินดาและเจสก็ได้รอดจากเงื้อมมือของหญิงปริศนามาได้ เจสที่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้ากลับไปเป็นชุดเดิมแล้วก็กำลังจะออกจากบ้านหลังนั้นไป แต่แล้วโชคก็ไม่เข้าข้างพวกเธอเพราะทั้งสองได้เผชิญหน้ากับผู้หญิงปริศนาชุดแดงอีกคนซึ่งหญิงคนนั้นได้พูดขึ้นว่าฆ่าน้องสาวของเธอทำไมด้วยความอาฆาตพร้อมกับชี้หน้าและตะโกนไล่พวกเธอให้ไปให้พ้นๆพอลินดาและเจสได้ยินแบบนั้นพวกเธอจึงรีบออกมาจากบ้านและวิ่งตรงไปยังที่บ่อน้ำในทันทีโดยลินดานั้นได้ถือกริชที่ใช้ฆ่าน้องสาวของหญิงชุดแดงติดมือมาด้วยเพื่อจะเอาไว้ป้องกันตัว และแล้วทั้งสองก็ได้กลับมาถึงบ่อน้ำบ่อเดิมก่อนที่ลินดาจะกระโดดลงไปในบ่อน้ำนั้นเพื่อหวังจะกลับไปสู่โลกปกติ แต่ทว่าในจังหวะเดียวกันเจสก็โดนพลังของหญิงชุดแดงดึงตัวเธอลอยไกลออกไป และเพียงครู่เดียวหญิงชุดแดงก็ได้ตรงเข้ามาหาลินดา และพอเห็นท่าจะไม่ดีเธอจึงได้ตัดสินใจดำลงน้ำไปในทันที แล้วลินดาก็ได้โผล่ขึ้นมาจากบ่อน้ำที่ตึกร้างแห่งเดิมก่อนที่เพื่อนๆจะได้ช่วยเธอขึ้นมาจากน้ำ ลินดาได้บอกกับเพื่อนๆว่าเจสยังติดอยู่ในนั้นพอเพื่อนๆได้ยินแบบนั้นอีริกจึงเป็นคนที่จะลงไปช่วยเจสแต่ก่อนที่อีริกจะกระโดดลงไปบ่อน้ำก็ได้เกิดปรากฏการณ์น้ำวนขึ้นอีกครั้งแล้วร่างของเจสก็ได้ลอยขึ้นมาเหนือน้ำซึ่งในตอนนี้เจสกลับไปอยู่ในชุดสีแดงเหมือนเดิมและอยู่ในสภาพที่ไม่มีสติ จากนั้นตัวของเจสก็ได้ลอยขึ้นมาและได้พูดขึ้นว่าแกเอาของฉันไปซึ่งในตอนนี้คนที่อยู่ตรงหน้าทุกคนไม่ใช่เจสแต่กลายเป็นผีชุดแดงที่สิงร่างของเจสอยู่ จากนั้นผีชุดแดงก็ได้หยิบขวานขึ้นมาและฟันเข้าไปที่มือของรปภจนขาดซึ่งมันทำให้ทุกคนนั้นตกใจกลัวเป็นอย่างมากจึงจะรีบวิ่งหนีไป แต่ประตูเจ้ากรรมก็ไม่เป็นใจเพราะจะพยายามเปิดเท่าไหร่มันก็เปิดไม่ออกสักที ซึ่งในขณะที่ทุกคนกำลังลนลานอยู่นั้นลินดาที่มีสติที่สุดเธอจึงได้หยิบมือถือขึ้นมายิงแฟลชใส่หน้ามันมันจึงทำให้ผีชุดแดงออกจากร่างเจสไปในที่สุดแล้วประตูก็ได้เปิดออกมาได้พอดีทุกคนจึงได้รีบวิ่งหนีออกไป ทำให้ในตอนนี้เหลือเพียงลินดาและเจสที่ยังอยู่ในห้อง แต่แล้วผีชุดแดงก็ได้กลับเข้าสิงร่างเจสอีกครั้งอีกทั้งมันก็ยังเข้าทำร้ายลินดาและถามหากริดที่เธอเอามาและในจังหวะนั้นลินดาก็ได้ยกแฟลชถ่ายใส่มันแบบรัวๆจนผีชุดแดงจะต้องกรีดร้องลั่นด้วยความทรมานแล้วอีลิกที่ย้อนกลับมาช่วยก็ได้เข้าไปตบผีชุดแดงซึ่งมันทำให้มันนั้นโกรธเป็นอย่างมากจึงได้จับอีลิกนั้นโยนลงไปในบ่อน้ำอเล็กซ์ที่ตามมาอีกคนก็ได้บอกให้ผีชุดแดงออกมาจากร่างของเจสแต่ทว่าระหว่างที่อเล็กกำลังจะเข้าไปหาผีชุดแดงนั้นเขาก็เกิดพลาดท่าตกลงไปในบ่อน้ำอีกคน แต่ก่อนที่อเล็กจะจมลงไปเขาก็ได้ดึงเอาผีชุดแดงที่อยู่ในร่างของเจสลงไปในบ่อน้ำกับเขาด้วยก่อนที่ประตูมิติจะถูกปิดลง แล้วบ่อน้ำอันแสนลึกลับและน่ากลัวก็ได้กลายเป็นพื้นห้องธรรมดาเพียงเท่านั้น และเมื่อทุกอย่างสงบลงลินดาก็ได้เดินออกมาจากห้องแล้วก็ได้พบกับร่างของเพื่อนๆทั้งห้าคนซึ่งได้ถูกตรึงเอาไว้ตรงบันไดทางเดินของตึกร้างแล้วอีริกก็ได้เรียกให้ลินดาไปช่วยพวกเขาแต่ทว่าพอลินดาหันไปมองอีกทางเธอก็พบกับผีชุดแดงที่กำลังพุ่งเข้ามาจะทำร้ายเธอ แล้วลินดาก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาในฝันซ้อนฝันในขณะนั้นเธอก็เห็นดีแอนและเบนที่นั่งอยู่กับเธอจากนั้นลินดาก็ได้ปรึกษากับเพื่อนทั้งสองคนว่าเธอควรจะนำกริชที่เธอเอามาส่งคืนให้กับผีชุดแดงแต่เบนนั้นก็ไม่เห็นด้วยเพราะเขาคิดว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าถ้าหากคืนกริชไปแล้วผีชุดแดงนั้นจะไม่ฆ่าพวกเขา หลังจากนั้นลินดาก็ได้หยิบกุญแจออกมาจากมือของรปภที่ได้ถูกฟันก่อนหน้านี้เพื่อที่จะออกไปตามหาคนมาช่วยเพื่อนๆของเธอ แต่ทว่าผีชุดแดงก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งพร้อมกับขวานในมือพอลินดาเห็นดังนั้นก็ได้สาดแสงแฟลชใส่มันอีกครั้งก่อนที่พวกเขาจะหนีกลับเข้ามาที่ห้องเดิม ซึ่งในขณะนั้นผีชุดแดงก็ยังพยายามที่จะพังประตูเข้ามามันจึงทำให้เบนใช้กริชปาดเข้าไปที่แขนของมันจนมันได้อันตรธานหายไป แต่แล้วจู่ๆผีชุดแดงก็ได้มาโผล่อยู่ที่ด้านหลังของดีแอนก่อนที่มันจะใช้พลังแย่งกริชจากเบนมาจากนั้นมันก็ลากดีแอนกลับลงไปในประตูมิติอีกครั้งแล้วลินดาจึงได้รีบกระโดดตามลงไป ซึ่งปรากฏว่าลินดาได้มาโผล่อยู่ที่บ้านหลังเดิมอีกครั้ง ในห้องนั้นเธอได้สังเกตเห็นเพื่อนๆของเธอที่ถูกตรึงร่างเอาไว้รออยู่ผ่านผนังที่เป็นเหมือนกับกระจก แต่แล้วลินดาที่ยังไม่ทันจะได้ช่วยเพื่อนๆของเธอเธอก็ถูกพลังของผีชุดแดงควบคุมร่างกายของเธอให้นั่งลงบนเก้าอี้ ขณะนั้นลินดาไม่สามารถที่จะขยับตัวได้ แล้วผีชุดแดงก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับบอกลินดาว่าหมดเวลาของเธอแล้ว จากนั้นมันก็ได้ใช้พลังควบคุมให้ลินดาหยิบกริชขึ้นมาเพื่อที่จะแทงตัวเอง ลินดาที่พยายามควบคุมสติเอาไว้จึงอาศัยทีเผลอใช้มืออีกข้างหนึ่งของเธอกดแฟลชโทรศัพท์แบบรัวๆมันจึงทำให้ผีชุดแดงและเธอกระเด็นห่างออกจากกัน แล้วผีชุดแดงนั้นก็ยิ่งโมโหเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณและได้ใช้พลังเหวี่ยงร่างของลินดาไปกระแทกกับผนังกระจกจนมันแตกออก ลินดาที่ในตอนนี้กำลังนอนตะเกียกตะกายอยู่ที่พื้นนั้นและในจังหวะนั้นเองผีชุดแดงก็จะเข้ามาทำร้ายเธอแต่เบนก็ได้เข้ามาช่วยเธอเอาไว้ได้ทันโดยเขาได้ใช้กริชแทงเข้าไปที่หลังของมันจนมันนั้นหนีหายไป จากนั้นเบนก็ได้บังคับให้ลินดานั้นรีบออกไปจากที่นี่เขาบอกว่าลินดานั้นสำคัญกว่าทุกคนแต่ลินดาก็ไม่ยอมหนีเพราะด้วยความเป็นห่วงเพื่อนแต่ทว่าเบนก็ได้นำกริชมาจ่อที่คอของเธอก่อนที่เธอจะเหลือบไปเห็นรอยสักที่เป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มคนที่เคยทำร้ายแม่และเธอในตอนที่เธอยังเป็นเด็กซึ่งเธอนั้นจำได้ไม่มีวันลืมแล้วเบนจึงได้พูดกับลินดาว่าถ้าในวันนั้นแม่ของลินดาอ่านตัวอักขระเร็วกว่านี้พ่อของเขาก็คงยังไม่ตาย และหน้าที่ของเบนก็คือการที่มาเอากริชเล่มนี้กลับไปเพราะมันเป็นเหมือนสมบัติของตระกูลของเขานั่นเองซึ่งลินดาก็คือกุญแจสำคัญเพราะเธอเป็นคนเดียวที่จะสามารถทำให้ประตูมิตินั้นเปิดออกและจะทำให้เขานั้นกลับไปยังมิติเดิมได้ แต่ระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่นั้นเพื่อนๆที่เหลือก็ได้เดินโซซัดโซเซกันออกมานั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าพลังของผีชุดแดงนั้นได้เสื่อมลงแล้วทั้งหมดก็ได้สังเกตเห็นว่าภาพของผีชุดแดงนั้นได้มีเลือดไหลออกมาแถมก็ยังมีเสียงร้องโหยหวนดังขึ้น พอเห็นท่าจะไม่ดีทุกคนจึงได้รีบออกจากบ้านนั้นไปในทันที พวกเขาพยายามรีบวิ่งกลับไปยังบ่อน้ำที่จะสามารถกลับไปยังมิติเดิมได้ แต่ระหว่างทางนั้นดีแอนกลับตกไปยังหลุมศพที่เต็มไปด้วยแขนของศพมากมายที่กำลังจะเข้ามาจับตัวเธอเอาไว้ แล้วเพื่อนๆทุกคนจึงได้พยายามที่จะช่วยดีแอนขึ้นมา แต่ทว่าพอพวกเขาช่วยดีแอนขึ้นมาได้สำเร็จกลับมีผีโพคองจำนวนมากแห่กันออกมาจากป่า ก็เห็นแบบนั้นพวกเขาจึงได้รีบพากันวิ่งหนีกระทั่งมาถึงบริเวณประตูมิติแต่แล้วความหวังของทุกคนก็ได้พังทลายลงเพราะประตูมิตินั้นได้ถูกปิดเอาไว้และพวกเขาจะช้าไม่ได้แล้วเพราะผีโพคองก็กำลังตามพวกเขามาขณะนั้นฝั่งผู้ชายก็พยายามที่จะไปขวางผีโพคองเอาไว้ขณะที่ลินดาก็พยายามที่จะตั้งสติและอ่านอักขระพวกนั้นขึ้นอีกครั้ง และมันก็ได้ผลเมื่อประตูมิติได้ถูกเปิดออกทุกคนจึงได้ทยอยกันกระโดดลงบ่อน้ำนั้นไป และในตอนนี้ก็เหลือเพียงลินดาเจสและเบนที่ยังอยู่ในมิติผี แต่ทว่าในฝั่งของเบนก็มัวแต่ไปหากริชที่ทำหล่นหาย และแล้วผีชุดแดงก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งและมันก็ยังคงมีฤทธิ์เดชอยู่มันได้พุ่งเข้ามาทำร้ายเบนแต่พอผีชุดแดงเห็นลินดาที่จะเข้ามาช่วยมันก็ได้เปลี่ยนเป้าหมายไปทำร้ายลินดาแทนมันได้กดลินดาลงกับพื้นและขึ้นคร่อมเธอพร้อมกับพูดว่าแกจะต้องตายที่นี่ซึ่งลินดาก็ได้พยายามอย่างสุดกำลังเพื่อที่จะดิ้นให้หลุดซึ่งในตอนนี้โทรศัพท์ของเธอก็ได้พังไปแล้วแต่แล้วสายตาของเธอก็ได้เหลือบไปเห็นกริชเข้าลินดาจึงพยายามเอื้อมมือไปเพื่อที่จะหยิบกริชแต่ด้วยพลังบางอย่างเสมือนมีแรงดึงดูดระหว่างลินดากับกริชทำให้กริชนั้นลอยเข้ามาอยู่ในมือของลินดาจากนั้นเธอก็ได้ตะโกนตอบกับผีชุดแดงไปว่าไม่มีทางก่อนจะใช้กริชแทงเข้าไปที่บริเวณใบหน้าของมันจนผีชุดแดงนั้นต้องกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดและลอยกระเด็นออกไป จากนั้นลินดากับเจสทั้งสองก็รีบวิ่งพากันไปที่บ่อน้ำในทันทีซึ่งพวกเธอก็ได้กลับออกมายังมิติเดิมอย่างปลอดภัยแล้วประตูมิติก็ได้ปิดลง แต่พอเพื่อนๆเห็นว่าเบนนั้นยังกลับออกมาไม่ได้เพื่อนๆจึงได้บอกให้ลินดาอ่านอักขระบนภาพนั้นอีกครั้งเพื่อที่จะกลับไปช่วยเบนออกมา ซึ่งลินดาก็พยายามอยู่ตั้งหลายครั้งแต่ประตูมิติกลับไม่เปิดออก สรุปแล้วที่ประตูมิติไม่เปิดออกมานั้นก็เป็นเพราะว่าในเวลานี้เป็นเวลารุ่งเช้าแล้วนั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆทุกคนก็ต่างอยู่ในอาการเสียใจที่ไม่สามารถช่วยเบนเอาไว้ได้ แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังเศร้าโศกอยู่นั้นรปภ.ก็ได้พูดขึ้นมาประโยคหนึ่งว่ามีใครสนใจเก็บมือให้ฉันหน่อยได้ไหม แล้วหนังก็ได้จบลง แต่ทว่าก็ยังไม่จบดีเมื่อจู่ๆมีวิดีโอคอลจากเบนที่อยู่มิติผีได้คอหาแม่ของเขา แล้วภาพก็ได้ปรากฏให้เห็นผีชุดแดงที่กำลังจับตัวเบนเอาไว้ก่อนที่แม่ของเบนจะสะดุ้งและโยนโทรศัพท์นั้นไปแล้วหนังก็ได้จบลงแล้ว จริงๆ